สวัสดีค่ะ ก็กลับสู่หมวดแม่บ้านเหมือนเดิมนะคะ วนไปกับการทำอาหารดูแลครอบครัวค่ะ เช้านี้ก็ทำโอเบนโตะให้ป้าป่าค่ะ จากซาซิมินะคะ ที่ได้มาเมื่อช่วงหัวค่ำเมื่อวานนะคะ ได้มา 148 เยนค่ะ ประมาณ 40 บาทค่ะ ก็จะเอามาทำเป็นชุบแป้งทอดนะคะ ใส่โอเบนโตะให้ป้าป่าค่ะ ตอนช่วงหัวค่ำประมาณสักทุ่มครึ่ง 2 ทุ่มอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีลดราคาซาซิมินะคะ ราคาถูก แต่ถ้าไม่ได้กินตอนคืนเลยเชอรี่ก็จะชอบเอามาทำเป็นชุบแป้งทอดใส่โอเบนโตะให้ป้าป่าค่ะ อากาศหนาวๆแบบนี้ก็ยังตื่นตีสี่เหมือนเดิมค่ะ ตอนที่กลับมาจากเมืองไทยวันแรกแล้ววันรุ่งขึ้นก็จะต้องเป็นวันที่เด็กๆไปโรงเรียนค่ะ เชอรี่จำเวลาผิดค่ะ ไปตื่นตอนตีสี่ของที่เมืองไทย ที่นี่ก็6โมงเช้าแล้วป้าบ่ากับเดจิเขาก็จะต้องมาทานมื้อเช้าตอนช่วง6โมงครึ่งทำเกือบไม่ทันค่ะ ตอนนี้ก็ปรับเปลี่ยนเวลาได้แล้วนะคะ มาตื่นตอนตีสี่เหมือนเดิม แต่ว่าก็จะเริ่มทำอาหารตอนช่วงตีห้าครึ่งค่ะ ช่วงตื่นมาตีสี่ก็จะทำนู่นทำนี่ออกกำลังกายไปบ้างให้ร่างกายอุ่น เพราะว่าตอนนี้เชอรี่ตื่นมานะคะ หนาวแบบนี้แต่ว่าเชอรี่ยังไม่ได้เปิดเครื่องทำความอุ่นนะคะ เพราะว่าจะฝึกใช้ไฟตอนช่วงเกือบเช้าค่ะ เดี๋ยวเดือนกุมภาค่ะ เชอรี่ทำเรื่องติดไฟโซลาร์เซลล์ที่หลังคาไว้ เดี๋ยวเขาก็จะมาติดให้แล้วเขาก็แนะนำมาว่าถ้าอยากให้ค่าไฟถูกก็แนะนำให้ใช้ไฟตอนช่วงที่แสง เหมือนพระอาทิตย์ส่องมาแล้วค่ะ ก็จะช่วยประหยัดไฟขึ้น ก็ตอนนี้ที่บ้านส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า เพราะว่าครัวก็เปลี่ยนเป็นใช้เตาไฟฟ้าแล้วค่ะ ก็ทุกอย่างส่วนใหญ่จะเป็นไฟนะคะ ก็ลองไปปรึกษากับช่างดูแล้วให้เขามาคำนวณว่าถ้าเกิดว่าเราติดไฟโซลาร์เซลล์มันจะคุ้มไหม เขาก็ลองคำนวณมาให้แล้วก็แนะนำอะไรหลายๆอย่างมาว่าถ้าจะให้คุ้มก็ให้ใช้ไฟตอนช่วงเวลานี้ แล้วก็ถ้าไฟมันเหลือมันก็จะนำส่งขายได้ค่ะ แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวมันก็อาจจะเหลือไฟส่งขายได้ไม่เยอะ แต่ว่าเป็นหน้าร้อนก็คือจะได้เยอะหน่อยค่ะ ก็เลยลองติดดูค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วมันจะมีเครื่องที่เขาบอกว่าให้ซื้อมาสำหรับเก็บไฟได้ แต่ว่าเชอรี่ยังไม่ได้ซื้อเครื่องตัวนั้น เพราะว่ายังไม่กล้าลงทุนค่ะ กลัวไม่คุ้มค่ะ เพราะว่าบ้านเชอรี่เป็นบ้านเก่าต้อง เหมือน ไฟตัวนี้มันไม่ได้ติดมากับหลังคา แล้วก็ถ้าเป็นบ้านใหม่เขาจะติดมาให้เลย แต่ว่าพอเป็นบ้านเก่าเนี้ยเราต้องมาซื้อเครื่องเพิ่ม เพราะนั้นไฟที่มันได้มาเราก็จะต้องเอามาขายได้เราก็จะต้องมาหักจ่ายค่าเครื่องด้วยค่ะ เพราะนั้นมันก็จะเหลือเราอาจจะต้องจ่ายค่าไฟเพิ่มอีกสักเดือน 2-3 พันเยน แต่ว่ามันก็จะถูกกว่า ที่เราจ่ายทุกเดือนอย่างช่วงหน้าหนาวเมื่อก่อนปีที่แล้วนะคะเชอรี่จ่ายค่าไฟไปประมาณเกือบ 30,000 เยนก็แพงที่สุดเท่าที่เคยเจอมานะคะที่อยู่ญี่ปุ่น ก็เลยลองปรึกษาป้าเป๋าว่าตอนนี้เราก็ติดเป็นเตาไฟฟ้าแล้วลองไป ติดไฟโซลาร์เซลล์ดูกันไหม ก็เลยลองทำดูค่ะ ก็เดี๋ยวเชอรี่ค่อยมาอัปเดตทีว่าเชอรี่ติดไฟโซลาร์เซลล์แล้วมันคุ้มไหมค่ะ เสร็จภารกิจตอนเช้านะคะ ส่งอายุมิจังเสร็จแล้วเชอรี่ก็แวะมาที่ซูเปอร์ข้างบ้านค่ะ ก็มาหาของลดราคานะคะ คือติดซื้อของลดราคาค่ะเชอรี่ แต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่เจอของลดราคาแล้วจะไม่ซื้อของเต็มราคานะคะ ก็คือว่าเราก็จะเลือกซื้อของที่เราใช้ค่ะ ก็ได้ไปบ้างนะคะ นิดๆหน่อยๆค่ะ แล้วเดี๋ยวตอนคืนก็วันนี้จะไปซื้อเนื้อสัตว์ลดราคากับป้าป่าด้วยค่ะ ซื้อผักมาเติมบ้างค่ะ แล้วก็มีของที่ยังเหลือก่อนกลับเมืองไทยค่ะ มีมะนาวอันนี้ก็ยังไม่เสียนะคะ แล้วก็เป็นแครอท แครอทนี่ก็เริ่มนิ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวเชอรี่ก็จะเอามาทำอาหารเลย แล้วก็กะหล่ำปีสีม่วงนะคะ ก็ยังไม่เสียนะคะ เพราะว่าอากาศหนาวเขาก็จะอยู่ได้นานค่ะ อันนี้ก็หัวไชเท้าที่แม่ให้มาก็ยังเหลืออีกนิดหนึ่งค่ะ อันนี้ก็เป็นผักใบกุ้ยช่ายกับถั่วงอกนะคะ เมื่อวานป้าป๋าซื้อมาให้ ก็ทำก๋วยเตี๋ยวโคราชให้ป้าป๋ากินไปแล้วนะคะ 1 มื้อ นี่แอปเปิลก็ก่อนกลับนะคะ ก็ยังไม่เสียนะคะ แล้วก็จะมีกีวี กีวีนี่ก็เริ่มเหี่ยวแล้ว แต่ว่าเขาไม่ได้เน่านะคะ เดี๋ยวเชอรี่ก็จะเอาไปปั่นน้ำผลไม้ค่ะ เวลานี้ก็จะยังไม่มีโยเกิร์ตลดราคาถูกนะคะ เชอรี่ก็เลยซื้อราคาปกติมาค่ะ ก็จะเอามาทำเป็นกรีกโยเกิร์ตค่ะ อันนี้ก็เป็นกล่องโยเกิร์ตที่เชอรี่ซื้อจาก Amazon ที่ญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็ได้มาจากเมืองไทย1กล่อง ก็เหมือนกันเลยนะคะ แต่ว่าราคาจะต่างกันอยู่ที่ประมาณ200นิดๆค่ะ แล้วก็ได้เวลาอายุมิจังกลับมาแล้วนะคะ จริงๆอายุมิจังเนี่ยมารับแค่ปากซอยเองนะคะ แต่ว่าเขาว่าหลับทุกวันค่ะ หลับในรถบัส เชอรี่ก็อุ้มไม่ไหวเนาะ ก็เลยขับรถมารับที่ตรงปากซอยเนี่ยค่ะทุกวันค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เค้กนะคะโอเคมาเค้ก อร่อยไหม อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
ไหนดูสิ อ้าวไม่ได้ใส่เข้าบ้าน วันนี้ก็มีแดดอากาศอุ่นหน่อยค่ะ ก็เลยมาทำสวนค่ะ ก็ก่อนกลับเมืองไทยนะคะ ก็ไม่ได้ตัดต้นกิ่งกุหลาบค่ะ แล้วก็ไม่ได้รื้อพวก ต้นไม้วัชพืชที่ขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหง้าของต้นผีเสื้อราตรีค่ะ เยอะมาก ก็เดี๋ยวช่วงฤดูใบไม้ผลิเชอรี่จะเป็นปลูกดอกไม้อื่นค่ะ ก็เลยมาถอนออก แล้วก็ตัดเป็นกิ่งกุหลาบนะคะ ให้เขางอกใหม่ ตอนช่วงก่อนกลับไปไม่ได้ตัดค่ะ ก็รู้สึกว่ากลับมาแล้วมันรกไปหมดเลยค่ะ วันนี้ก็จะทำมื้อเย็นเร็วหน่อยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพอป้าป๋ากลับมาแล้วก็จะออกไปซื้อเนื้อสัตว์ช่วงลดราคานะคะ ประมาณ1ทุ่ม ก็เลยจะทานมื้อเย็นเร็วกันค่ะวันนี้ ช่วงนี้มิจังเขาก็จะเข้าครัวมาช่วยด้วยค่ะ เชอรี่ก็จะให้เขาทำไปด้วยนะคะ ก็เหมือนฝึกเขาไปด้วย ก็ปีนี้เดี๋ยวเขาก็จะเข้า4ขวบแล้วค่ะ เขาก็เริ่มเข้าใจอะไรง่ายขึ้น ก็จะให้เขามาช่วยทำด้วยก็ จะได้มีอะไรทำด้วยค่ะ เพราะไม่งั้นเขาอยากจะออกไปข้างนอก ช่วงนี้อากาศหนาว เชอรี่ไม่ค่อยอยากจะออกไปข้างนอกตอนช่วงเย็นๆค่ะ ก็เลยให้เขามาทำกิจกรรมในบ้านค่ะ ก็เป็นทำอาหารด้วยกันค่ะ
มามากดหนูทำกดตรงนี้ ตรงนี้ค่ะไอ้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ก่อน อันนี้ ไม่ใช่ตรงนี้ค่ะ ยก ถือค่ะ โอเคค่ะ ใส่ โอเค โกหกมากเลย เอาสักครู่ ตรงสิคะ ทำไมเก้าอี้หนูถึงลื่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไม่ใช่ทำแบบนี้ค่ะลูกจ้อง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  ระวังโดนหม้อ พร้อมไหมคะ ช้าๆค่ะลูก อาจารย์เสร็จแล้วนะคะ cooking เสร็จแล้วนะคะโอเคนะ เรียบร้อยไปโอเค
あれ、お皿は
หักไปเลยครึ่งหนึ่ง จะได้กินไหมเนี่ยเหลือแค่นี้เอง ดูสิคะมาดูสิ เอายืนดูน้องก่อน
ソーセージあるよ。
ร้อนไหมลูกอร่อยไหมคะ โอ้ทำท่าร้อน <laughs> อร่อยไหม อร่อยค่ะ
あ
พอแล้วเดี๋ยวหมด
พรุ่งนี้ซื้อไดโซที่
จานใหญ่ไป
แต่พรุ่งนี้ไปนะ
จานใหญ่ จานมันใหญ่ไม่เป็นไร เราก็ใส่นี่ นี่ของอายุมิจังค่ะ
ขอไอบิจังค่ะ
ไม่ใส่อันนี้หนูใส่ ใช้มือไปเลยค่ะ ใช้มือไปเลย หน่อย สวยๆนะคะ ใส่ตรงนี้เฉย
お兄ちゃん休みだと妹も休み。
ๆป้าปะ
学校に
อาโตใส่อุสระ โอเค
しよう。
นี่เลมอนโอ้
シュ忘れた。シュ。
ปะเคเบชิ
やだレモン。
ยาดาเนาะโอเคยาดา อายุมิจังทำวันนี้ เละเทะหน่อย โอเคนะโอเคค่ะ ไปจ้ะไปจ้ะไป
パパ何したの？
あれ、スプーン、あとスプーンも。
เอาไปหมดเลย
あとスパパ。
パパこれチャージする。
しゃってきていい？
パパこれ壊れちゃうからこっち置いとくね。
お願い。
あ、そうそうね。
ありがとう。
じゃあ。
いただきますのごわい。では合わせましょう。
いただきますだ。かわいいシャツいただきます。どうぞよしかれ。
一人で完結しちゃったよ。
เสียงดังฟังชัด
いただきます。
先生、あゆみさん、
いただきます。
あみちゃん先生。
先生がどうぞ召し上がれって言うんじゃないの？
課題シュシュシュこれ課題よ。課題やだやだ。
แม่จัง tomato เหรอคะลูกเอาไก่วางบนนี้ tomato ค่ะลูก
เพชรทีวี
待って。で。
จุนบังก่อน จุนบังใช่ไหมคะ น้องจำวัดสุดก็จุนบังใช่ไหมคะ งั้นจุนบังนะคะ รอพี่เดจิก่อน เสร็จแล้วก็ยังไม่จันนะคะ
次順番。
ทานมื้อเย็นเสร็จแล้วก็ออกมาจ่ายตลาดเนื้อสัตว์ค่ะ ช่วงเวลานี้ประมาณ1 ทุ่มเขาก็จะลดราคานะคะ เชอรี่ก็จะมาซื้อเก็บไว้น่าจะประมาณ2 อาทิตย์ได้ค่ะ ซื้อมารอบนี้ ก็เดี๋ยวถ้าไม่พอก็จะไปเพิ่มเติมที่ตรงที่เดจิเขาเรียนภาษาอังกฤษค่ะ คลิปวันนี้เชอรี่ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนค่ะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตามให้กำลังใจกันเสมอ แล้วไว้เจอกันใหม่ค่ะ